เชียงใหม่คะ
ไอ้ถ่ายคู่ไหม
พูดเหรอ
เดี๋ยวค่อยหา มาถ่ายด้วยก็ดีพี่
ลอย แม่เปล่าเจะไม่ถ่ายเหรอ
ช่วยถือไหม
หมดบ้า
เนี่ยบอกแล้วเขามาหาจริงๆ
ทำไมเราไม่ออกไปนอกวงหรอค่ะ มากันสองคน
สองอันเลยใช่ปะ
ใช่
ช่วยถือไหม ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวแล้ว
ให้หนูบอกแล้วเขามาหาจริงๆแหละ
เออเนาะ
ขอโทษนะพี่ ไม่เห็นนะคะ
ที่สูงมันอะ
สบายดีนะคะ สบายดีนะคะ
อันนั้นก็สตรอเบอรี่
ได้ พี่ต้น ขอบคุณค่ะ
ใช่ลอยเบื่อเมาเลยได้กินเลย
เบื่อเมาด้วยเหรอ
ไม่อ่างขางไง
มาทั้งทีมาสักไกล
อะไรนะ
มาไกลไหม ไม่มาอ่างขางมาไกลมากเลยอ่ะ
ทำไมไกลเหรอ ไม่เห็นไกลเลย
ไกล
จริงเหรอทำไมว่าไกลกันอ่ะ3 ชั่วโมงเอง
เขาอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
จริงถึงได้ให้แก้วเมาไง
ไปก็ผ่านมาแล้ว
เออเฮ้ยน้อยกว่าไปแล้ว
แล้วก็ไปก็รอดแล้วแหละ
น้อยกว่าไปพี่นิก
ไอ้มาเร็ว
แป๊บนึง
จองแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นึงหนูปิด
พรุ่งนี้ที่ทำงานเขา พักกินข้าวก็เดี๋ยวขึ้นดอยเลย ใช่แล้วก็พรุ่งนี้ ถ่ายงานที่อ่าง
ชนะ
อ่างขาง
ชนะเลิศมากอะ
เหรอ
ถ่ายรูปเยอะๆนะเพราะว่าดอกซากุระมันบานแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ถ่ายมาเลยเยอะ
รัก
ๆไม่กอดกอด
โอ้วางกระเป๋าแล้ววางกระเป๋าแล้ว
โอ้ยพี่ขอบนะ
ไม่เป็นไร
จ้า
นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะเนี่ย พี่เอ นี่ชื่ออะไรอ่ะ นุ่น ชื่ออะไรอ่ะ จิน จิน
เจอกันที่กรุงเทพจะได้
นุ่น
วันที่25
เออ
คนนี้ชื่ออะไร
เน็ตไม่ถามเราด้วยว่าชื่ออะไร
ไอไง จำไม่ได้ล่ะ ไป ไปไปเอาเพื่อนกัน หนูอ่ะสองคนแต่ว่าทีมงานอ่ะมาไปแล้วห้า
อ๋อ
ไปก่อน
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทย เที่ยวบินที่ TG105 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปสุวรรณภูมิ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข 6 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข
มาเที่ยวเลยเนี่ย
6 ด่วน
ไปเปล่าวันที่5
Attention please. This is the final call of
คนเดียว เนสค่ะ
Thai Airways
ในรอบกี่ปีอ่ะ
1,007 วัน
โอ้ยหลายปีมากจริงๆถ้าว่างก็ไปกันนะคะ
Gate number 6.
พี่เอ
Please board gate number 6 immediately. Thank you.
พี่ไอ
วันนี้จะไปเที่ยวไหน
วันนี้เหรอคะ วันนี้ไม่มีแล้วค่ะไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวขึ้นดอยแล้วค่ะ
วันนี้เที่ยวค่ะ วันนี้เที่ยวค่ะ
จะเที่ยวเท่าไหร่เขาให้ลุกแค่บ่ายโมงเอง
อ๋อ นี่ไงก็เดี๋ยวไปเที่ยวทั้งวันเลยเนี่ยทำงานพรุ่งนี้ใช่ปะ
ถ้ามีเวลาต้องครึ่งวันไปอีกหนึ่งคืน
ใช่อีกนิดนึง ไปเที่ยว ได้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ